สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมปังแฮมชุบไข่ทอดกันค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมกันในเมนูนี้ก็มีขนมปัง แฮม และไข่ไก่ค่ะ เราจะเริ่มจากการหั่นขนมปังก่อนเลยนะคะ หนึ่งชิ้นของขนมปังจะหั่นเป็นสี่ส่วนค่ะ ขนมปังหั่นเสร็จแล้วใส่ชามพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็หั่นแฮมเป็นสี่ส่วนเช่นกันค่ะ แล้วเราก็มาตีไข่นะคะ ใส่น้ำมันในกระทะรอจนน้ำมันร้อนนะคะ ระหว่างนี้เราจะนำแฮมกับขนมปังมาชุบไข่ค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เอาลงกระทะเลย พลิกด้านแฮมลงไปก่อนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นค่ะ ทยอยใส่กระทะได้เลยนะคะ ระวังเรื่องน้ำมันด้วยว่าอย่าให้ไฟแรงจนเกินไปค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มาวางใส่ถาดไม้หรือใส่ภาชนะเพื่อจัดวางเสิร์ฟให้สวยงามและก็น่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ขนมปังแฮมชุบไข่ทอด เมนูนี้เด็กๆชอบมากนะคะ เป็นไอเดียในการทำอาหารง่ายๆในวันนี้มาแบ่งปันกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าสุขกับการกินแน่นอน สวัสดีค่ะ